เมื่ออสูรลั่นกองท้ารบกับเทวดาชั้นดาวดึงส์ ศึกสงครามการแย่งชิงบนสวงสวรรค์ชั้นดาวดึงส์มีชนวนเหตุเกิดจากเรื่องใดนั้น เชิญท่านผู้ชมรับชมรับฟังได้เลยครับ ดาวดึงส์สวรรค์ชั้นที่สองของสุคติภูมิ คือดินแดนแห่งจิตวิญญาณชั้นสูง ตั้งอยู่บนยอดเขาพระสุเมน อาณาจักรกว้างใหญ่ไพศาล เป็นมหานครใหญ่ พื้นที่ราบเรียบเสมอบนยอดเขา แวดล้อมรอบด้วยกำแพงแก้วอันเป็นทิพย์ มีประตูเป็นกำแพงแก้ว ประตูเหล่านี้เมื่อเปิดออกมาในแต่ละครั้ง จะส่งเสียงดนตรีไพเราะเพราะพริ้งยิ่งนัก พร้อมด้วยปราสาทวิมานประดับด้วยแก้ว7ประการ เปล่งประกายสวยสดงดงาม ยากสุดจะพรรณนาก็ปราณนั้น มีเทวดาอยู่สองจำพวกหลักๆอาศัยอยู่ คือเทวดาที่อาศัยอยู่บนพื้นดิน และเทวดาที่อาศัยอยู่บนอากาศ ซึ่งมีวิมานลอยไปกลางอากาศนั่นเอง มีอุทยานทิพย์กว้างขวาง กำแพงล้อมรอบสี่ทิศ ในอุทยานทิพย์มีต้นไม้ทิพย์คือต้นปาริชาติ หรือต้นกัลปพฤกษ์ ต้นปาริชาติเมื่อครบ100 ปีจะออกดอกครั้งหนึ่ง มีเหล่าเทพบุตรเทพธิดาพากันมาชื่นชม รื่นเริง เมื่อดอกปาริชาติเบ่งบานจะปรากฏแสงอรุณรุ่งเรืองงดงามตะการตา รัศมีส่งออกไปไกลหลายหมื่นวา เมื่อมีลมพัดพาไปในทางทิศใด ก็จะส่งกลิ่นไปไกลแสนไกลกันเลยทีเดียวเชียว ความวิเศษอันเป็นทิพย์ของต้นปาริชาติ เมื่อเทวดามาสูดดมกลิ่นหอม จะสามารถระลึกชาติได้ ระลึกถึงความหลังอันหวานชื่น อย่างน่าอัศจรรย์ใจกันเลยทีเดียว มีสะโบกขรณีอันเป็นทิพย์น้ำใสสดดังแก้วมณี ผู้ที่จะมาบังเกิดในสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ได้นั้น มีเหตุปัจจัยดังนี้ เมื่อสมัยยังเป็นมนุษย์ มีการวางจิตในการให้ทาน ให้โดยไม่หวังผล ไม่มีจิตผูกพัน ไม่มุ่งการสั่งสม ไม่ได้คิดว่าเมื่อตายแล้วจะได้เสวยผลของทาน แต่เมื่อมนุษย์เหล่านั้นย่อมคิดว่าการให้ทานเป็นการดี อานิสงส์ผลบุญเมื่อตายจากมนุษย์ไปแล้วทำให้ไปบังเกิดบนสวงสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ บนสวรรค์ชั้นดาวดึงส์มีพระอินทร์นามว่าท้าวเวปจิตติ ซึ่งปกครองหมู่ทวยเทพเทวดาบนดาวดึงส์ในขณะนั้น ซึ่งการได้เกิดเป็นพระอินทร์นั้นหรือท้าวสักกะ จะมีการหมุนเวียนผลัดเปลี่ยนหน้าที่กันตามกาลเวลาตามเหตุตามปัจจัยในการสั่งสมบุญบารมี ท้าวเวปจิตติมีบริวารเหล่าทวยเทพมากมายมหาศาลคอยปฏิบัติรับใช้ ทั้งนางสนมกลมเกลียว ยุคของท้าวเวปจิตติ ในการปกครองสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ มักจะมีการเฉลิมฉลองรื่นเริงซะเป็นส่วนใหญ่ มีการดื่มน้ำเมรัยหรือสุราบ่อยครั้งทำให้ลุ่มหลงในกามารมณ์สนุกสนานเพลิดเพลินอึกกระทึกกึกโครม เวลาผ่านไปนานแสนนานมีมนุษย์นามว่ามะคะมานพและบริวารรวม33คน พวกเขาได้สั่งสมบุญบารมีทำบุญร่วมกันมาสร้างเหตุสร้างปัจจัยในการได้มาเกิดบนสวงสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ เมื่อ33คนนั้นสิ้นอายุไขในภพของมนุษย์ มะคะมานพและบริวาร ได้มาบังเกิดบนสวงสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ โดยที่มัคคะมานพได้มาเกิดเป็นท้าวสักกะ ซึ่งเป็นตำแหน่งหัวหน้าองค์ใหม่เหล่าทวยเทพเทวดาบนดาวดึงส์ เมื่อท้าวสักกะ ได้เห็นพฤติกรรมการประพฤติลุ่มหลงมัวเมา การดื่มเมรัยบ่อยครั้งของท้าวเวปจิตติและบริวาร ซึ่งไม่เหมาะสมที่จะอยู่บนสวงสวรรค์ชั้นดาวดึงส์อีกต่อไป ท้าวสักกะและบริวารร่วมกันตกลงใจว่าจะไม่มัวเมาดื่มสุราในงานเลี้ยงต้อนรับพวกของตนและเทวดาใหม่ หากจะดื่มก็ขอให้ดื่มน้อยๆ ดื่มพอเป็นพิธีเพียงเท่านั้น ห้ามเมาโดยเด็ดขาด เมื่อถึงวันนั้นท้าวสักกะใหม่กับบริวาร ก็ได้ทำตามที่ตกลงกันไว้ จนกระทั่ง งานเลี้ยงต้อนรับเทวดาใหม่สิ้นสุดลง โดยที่พวกท้าวเวปจิตติกับบริวารก็ได้เมาจนไม่ได้สติสลบสไลกันไปหมด ท้าวสักกะใหม่พร้อมด้วยบริวารก็ได้จับตัวท้าวเวปจิตติและบริวารโยนทิ้งลงจากสวรรค์ชั้นดาวดึงส์จากนั้นได้สถาปนาตัวเองเป็นพระอินทร์องค์ใหม่ในทันใด เวลาผ่านไปเมื่อท้าวเวปจิตติและบริวารฟื้นจากอาการเมาเมลัย ก็ฟื้นคืนสติรู้สึกตัวว่าพวกของตนนั้นได้ถูกจับโยนลงจากสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ไปแล้ว เพราะการมัวเมาเมลัยนี่เองจึงทำให้พวกของตนถูกจับโยนลงจากสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ จากนั้นท้าวเวปจิตติและบริวารของเขาก็ได้เห็นโทษของการมัวเมาเมลัยการสังสรรค์รื่นเริงลุ่มหลงขาดสติ พวกเขาจึงตกลงใจกันว่าจะไม่ดื่มสุราอีกต่อไป และเพื่อเป็นการเตือนสติไม่ให้ไปลุ่มหลงกับน้ำเมลัยอีกต่อไป ท้าวเวปจิตติ จึงสถาปนานามใหม่ของหมู่เหล่าตนว่าอสุราหรืออสูร ซึ่งมีความหมายว่าผู้ไม่ดื่มสุรานี่เอง หมู่เหล่าอสูรก็ยังมีบุญบารมีหลงเหลืออยู่ ที่ได้สั่งสมไว้ในอดีตชาติปรางก่อน พวกเขาได้เนรมิตเทพมหานครใหม่ขึ้น ซึ่งอยู่ในชั้นดาวดึงส์หากแต่อยู่ต่ำกว่าชั้นดาวดึงส์เป็นมหานครที่มีความสวยสดงดงามน่าอยู่อย่างอัศจรรย์อาณาเขตกว้างใหญ่ไพศาลมีคูน้ำล้อมรอบซึ่งก็ไม่ต่างจากดาวดึงส์เพียงเท่าไหร่นัก หากเพียงแต่ตั้งอยู่บนเทือกเขาบรรพต อยู่ใต้เขาพระสุเมนเพียงเท่านั้นเอง ท้าวเวปจิตติก็สถาปนาตัวเองเป็นจอมอสูรปกครองมหานครอสูรพิภพเรื่อยมา มีความเจริญรุ่งเรือง มหานครพิภพเพียบพร้อมด้วยความสุขเสวยทิพย์มากมายมหาศาล หากเนรมิตจิตทิพย์อะไร ก็เกือบจะได้กันหมดทุกอย่างกันเลยทีเดียว เกือบจะเหมือนดาวดึงส์ที่พวกเขาเคยอยู่อาศัยมาก่อน แต่มีเพียงบางสิ่งที่ไม่มีนั่นก็คือ ต้นไม้ทิพย์คือต้นปาริชาติ ซึ่งก็จะมีอยู่บนดาวดึงส์เพียงเท่านั้น แต่ในอสูรพิภพก็ยังมีต้นจิตตปาลีซึ่งเกิดอยู่ในใจกลางพระมหานครอสูรพิภพ มีความคล้ายคลึงกับต้นปาริชาติแต่ก็มีความแตกต่างกันอยู่ไม่น้อยกันเลยทีเดียวความหอมของต้นจิตตปารีเมื่อออกดอกจะส่งกลิ่นหอมไม่เท่าเทียมกับต้นปาริชาติ เมื่อพวกอสูรพิภพได้สูดดมกลิ่นหอมของต้นจิตตปาลี ยังไงก็แตกต่างจากต้นปาริชาติซึ่งพวกเขาได้กลิ่นหอมไม่เท่าต้นปาริชาติ ทุกร้อยปีต้นปาริชาติจะออกดอกเบ่งบาน เหล่าทวยเทพเทวดาก็จะพากันมารื่นเริงเฝ้าคอยกัน เมื่อดอกปาริชาติเบ่งบาน ความอัศจรรย์ ความเป็นต้นไม้ทิพย์ต้นไม้วิเศษของต้นปาริชาติ หมู่เหล่าทวยเทพ เทพบุตร เทพธิดา เมื่อได้สูดดมกลิ่นหอมแล้ว จะสามารถระลึกชาติได้ ระลึกถึงความหวานชื่น ความหลังในอดีตชาติที่เคยผ่านมา แต่ต้นจิตตปาลีในอสูรพิภพนั้น แม้จะสวยงามก็ไม่ได้ชื่อว่าเป็นต้นไม้วิเศษ หากแต่เพียงเป็นต้นไม้สวยงามธรรมดาเหมือนกับต้นไม้ทั่วๆไป เมื่อต้นจิตตปาลีเบ่งบานเหล่าอสูรพิภพก็ต่างพากันไปรื่นเริงสูดดมกลิ่นเพื่อที่จะระลึกชาติ แต่ก็ไม่เป็นดังเช่นต้นปาริชาติทำให้เหล่าอสูรพิภพนึกถึงความหลังเมื่อครั้งเคยสูดดมกลิ่นหอมหวานของต้นปาริชาติบนดาวดึงส์ทำให้เหล่าอสูรพิภพเกิดความคับแค้นใจเรื่อยมา อยากขึ้นไปอยู่บนดาวดึงส์อีกครั้งดังเคย เวลาผ่านมายาวนานท้าวสักกะหรือพระอินทร์องค์ใหม่ เดิมเมื่อสมัยยังเป็นมนุษย์นามว่ามัคคมานพ เขามีภรรยาถึง4 คน คือนาง สุธรรมา สุนันทา สุจิตตา และสุชาดา ภรรยาของเขาต่างสั่งสมบุญบารมีกันมากมายเหลือล้น หากเหลือแต่เพียงนางสุชาดาเท่านั้น ที่ไม่ค่อยชอบทำบุญทำทาน สนใจแต่ความสวยความงาม แต่งเนื้อแต่งตัวให้สวยสดงดงามไปวันๆ เมื่อภรรยาทั้งสี่ของมะคะมานพตายไป3 คนก็ได้ไปเกิดเป็นพระชายาของมะคะมานพคือพระอินทร์องค์ใหม่บนดาวดึงส์ เหลือเพียงแต่นางสุชาดาที่บุญบารมีไม่ถึง จึงส่งผลให้มาเกิดเป็นนกกระยาง นกกระยางมีถิ่นอาศัยอยู่บริเวณหนองน้ำใหญ่ในป่าหิมพานต์ ใกล้ๆกับเชิงเขา ซึ่งในแต่ละวันก็จะออกหากินกุ้ง หอย ปูปลาใช้ชีวิตหากินไปวันๆแบบโดดเดี่ยวว้าเหว เมื่อพระอินทร์องค์ใหม่หรือท้าวสักกะได้รู้ข่าวว่านางสุชาดาภรรยาในอดีตชาติของตนได้มาบังเกิดเป็นนกกระยาง ท่านจึงได้เนรมิตแปลงกายเป็นนกกระยางตัวผู้ลงมาจากสวรรค์ชั้นดาวดึงส์เพื่อมาพบนางสุชาดา จากนั้นท่านก็ได้เล่าเรื่องราวในอดีตชาติให้นางสุชาดาในร่างนกกระยางฟัง เหตุที่ได้มาเกิดเป็นนกกระยางเพราะนางไม่ได้ร่วมทำบุญสุนทานสั่งสมบารมีเหมือนภรรยาคนอื่นๆ พระอินทร์ก็ได้พานางสุชาดาบินขึ้นไปชมบนสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ทำให้นางสุชาดาพบเห็นความสวยงามน่าอยู่ตระการตาของดาวดึงส์ จึงทำให้นางอยากมาอยู่บนดาวดึงส์ แต่นางก็ไม่สามารถที่จะอยู่ได้เนื่องจากอยู่คนละภพคนละชาติ พระอินทร์จึงแนะนำสั่งสอนให้สุชาดา เลิกทำบาปเลิกฆ่าสัตว์เลิกกินกุ้งหอยปูปลาที่มีชีวิต ให้กินได้เฉพาะสัตว์ที่ตายแล้วเพียงเท่านั้น สุชาดาเมื่อได้ฟังพระอินทร์พูดแล้ว ก็ได้ทำตามทุกอย่างโดยเคร่งครัดเพื่อหวังที่จะได้ไปบังเกิดบนดาวดึงส์ที่มีวิมานอันสวยสดงดงาม วันไหนที่ไม่มีกุ้งหอยปูปลาตาย นางสุชาดาก็จะอดทนอดกลั้นไม่กินอะไร นางก็ได้ทำแบบนี้เรื่อยมา จนกระทั่งในที่สุด สุชาดาก็ได้อดตาย ด้วยความดีบุญบารมีการอดทนอดกลั้นจึงส่งผลให้สุชาดาได้มาเกิดเป็นมนุษย์ซึ่งก็เป็นลูกสาวของช่างปั้นหม้อ ที่เมืองพาราณสีในภพชาตินี้ นางเป็นสาวที่มีจิตใจบริสุทธิ์ มุ่งมั่นบำเพ็ญเพียรรักษาศีลประพฤติกายวาจาใจสุจริตอย่างเคร่งครัด เข้าวัดฟังธรรมประพฤติพรหมจรรย์เป็นอาจิน ตลอดกาลยาวนานซึ่งในที่สุดนางก็ได้สิ้นอายุไขในภพของมนุษย์ ซึ่งปัจจัยในการสร้างกุศลผลบุญทำให้นางไปบังเกิดในสวรรค์ชั้นดาวดึงส์แต่ก็เป็นลูกสาวของท้าวเวปจิตติ ภพเหล่าของหมู่อสูร ซึ่งอสูรก็เป็นเทวดาเหมือนกัน จอมอสูรอย่างท้าวเวปจิตติซึ่งก็เคยถูกพระอินทร์องค์ใหม่ยึดดาวดึงส์ไปนั่นเอง สุชาดา ก็ได้เติบโตในอสูรพิภพ มีรูปลักษณ์สวยสดงดงามเหมือนนางในวรรณคดี เวลาผ่านมาท่านจอมอสูรก็อยากให้นางสุชาดาเป็นฝั่งเป็นฝาท่านจึงได้ประกาศหาคู่ครองให้ลูกสาวของท่านคือนางสุชาดา โดยเป่าประกาศให้เจ้าเมืองบนสวรรค์ บนชั้นดาวดึงส์ต่างๆรับรู้เพื่อทำการเสี่ยงทายของมาลัยให้แก่ชายที่นางรักนางชอบคอพอใจ โดยที่นางสุชาดาหากชอบชายคนไหนก็ให้นางไปคล้องมาลัยแก่ชายคนนั้นตามใจได้เลยทีเดียว เมื่อถึงวันเลือกคู่ครองของนางสุชาดามาถึง พระอินทร์องค์ใหม่ก็ได้ทราบข่าวเกรงว่านางสุชาดาจะตกเป็นของภรรยาคนอื่นท่านจึงได้แปลงกายเป็นชายชรามาร่วมงานในวันเลือกคู่ครอง พอถึงเวลาเลือกคู่นางสุชาดาก็ได้เดินเลือกชายที่มาจากเจ้าเมืองต่างๆไปเรื่อย นางสุชาดาไม่รู้สึกหลงรักชอบพอคอใจกับเจ้าเมืองคนไหนเอาเสียเลยแม้แต่คนจนกระทั่ง นางเดินมาเจอชายชราในร่างพระอินทร์ซึ่งเป็นคนสุดท้าย ทันใดนั้นนางก็เกิดระลึกชาติได้ถึงความหลังจำได้ว่ามัคคะมานพในร่างพระอินทร์องค์ใหม่ซึ่งก็เคยเป็นสามีของตนในอดีตชาติ นางจึงคล้องพวงมาลัยให้แก่ชายชราคนนั้น ท้าวเวปจิตติเกิดความไม่พอใจและเกิดความแปลกใจเป็นอย่างมาก มีเจ้าเมืองต่างๆรูปลักษณ์สง่างามหล่อเหลาเอาการแต่นางทำไมไม่เลือกกลับไปเลือกชายชราคนแก่มาเป็นคู่ได้ยังไง ท้าวเวปจิตติจึงทำการขัดขวางทุกอย่างไม่ยอมให้สุชาดาเลือกชายชราคนนั้น สุชาดายืนยันไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นเขาก็จะแต่งงานกับชายชราคนนี้ให้ได้ ในที่สุดชายชราจึงเปิดเผยตัวตนว่าท่านเป็นพระอินทร์แปลงกายลงมาจากดาวดึงส์ จากนั้นพระอินทร์ก็ชิงตัวนางสุชาดาเหาะขึ้นไปบนดาวดึงส์ต่อหน้าต่อตาเจ้าเมืองต่างๆที่มาร่วมงานในวันนั้น ทำให้ท้าวเวปจิตติเสียหน้าโกรธเคืองพระอินทร์เอาซะเป็นอย่างมาก จึงเป็นชนวนเหตุบวกกับความคับแค้นใจในครั้งก่อน ที่ตนและพวกถูกจับโยนลงมาจากชั้นดาวดึงส์เหมือนกับเอามีดมาปักลงกลางใจกันเลยทีเดียว การที่ตนและพวกโดนเล่นงานด้วยกลอุบายจากพระอินทร์ในครั้งก่อน ยังทำให้ตนและพวกไม่ได้สูดดมกลิ่นหอมละมุนของดอกปาริชาติแล้ว ครั้งนี้ยังถูกตามมาหยามถึงถิ่นต่อหน้าต่อตาแขกผู้มาเยือนเจ้าหัวเมืองต่างๆชนวนเหตุความขัดแย้งคับแค้นใจนี่เองจึงทำให้ท้าวเวปจิตติลั่นกองรบ เรียกรวมไพร่พลเหล่าบริวารทั้งหมดในอสูรพิภพมารวมตัวกัน แล้วเหาะขึ้นไปบนยอดเขาพระสุเมรุดาวดึงส์ ทำศึกสงครามกับพระอินทร์องค์ใหม่ ศึกสงครามเทวดามีการสู้รบกันยาวนานเพื่อแย่งชิงดาวดึงส์แย่งชิงลูกสาวแย่งชิงต้นปาริชาติ ซึ่งการสู้รบจะมีการผลัดกันแพ้ผลัดกันชนะ เมื่อฝ่ายใดแพ้จะถูกจับมัดมือทั้ง5แห่ง แห่งที่5จะมัดที่คอ ต่างฝ่ายต่างไล่วิชาเวทมนต์อิทธิฤทธิ์ใส่กันอย่างสุดฤทธิ์สุดเดชอึกกระทึกคึกโครมไปทั่วดาวดึงส์ ดาวดึงส์ลุกไหม้เป็นไฟ เมื่อฝ่ายใดจะแพ้ เขาจะกลับเข้าสู่ภพของตน โดยมากแล้วจะไม่ค่อยตาย เนื่องจากฝ่ายพระอินทร์และฝ่ายอสูรจะหายกลับเข้าสู่ภพของตนได้ ศึกแย่งชิง สวรรค์ชั้นดาวดึงส์จะเกิดขึ้นทุกยุคทุกสมัยจวบจนพระพุทธกาลนานมา เรื่องราวเทวดาสู้กับอสูรบนดาวดึงส์ก็ขอจบลงเพียงเท่านี้ กราบขอขอบคุณท่านผู้ชมผู้ฟังทุกท่าน สวัสดีครับ